ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่น้องๆคุณเพื่อนทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบกิ่งให้ชมแบบ นั่งแท่นให้ดูครับผมแล้วก็มีงานให้ช่วยด้วยครับผมหาขั้นไหนใจดีจะช่วยรับไม้ไปเลี้ยงก็ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปดูงานกันก่อนครับผม ครับผม คุณพี่ครับผมคุณป้าด้วยคุณลุงด้วยนะครับผม ก็จะมีถุงพลาสติกแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผม ขนาดไซส์ สามคูณห้าก็มีหนังยางครับผม ก็ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เราต้องมีมีด วิธีอยากรู้ว่ามีดเราจะคมไหมนี่ครับผม <laughs> ซื้อมาวันนี้ครับผมซื้อมาวันนี้ครับผมร้อนมากเดี๋ยวดูความคมของมีด อ้าวทำไมไม่เข้า โอ้โหน่าจะไม่คมมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ย อุ้ย สุดยอดมาก ต้องดูความคมของมีดก่อนครับผม เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยว ผมแค่อยากกิน สุดยอดมาก โอเคยกออกไป ไม่มีที่วางแล้ว ดูไม่ก่อน เดี๋ยวนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปดูงานกันครับผม ครับดู อันนี้เป็นงานเสียบแฟนซีจะเป็นแบบนี้ครับผมอันนี้จะเป็นตัวลูกผสมระหว่างยักษ์ญี่ปุ่นกับฮอลแลนด์นะครับผม ก็ทางทำความเข้าใจก่อนว่าเมล็ดพันธุ์ที่ที่รับไปครับผมจะเป็นแบบแบบแบบ แบบอยู่ตรงนี้ จะหนึ่งร้อยเมล็ดราคาส่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม คือจะเป็นไม้ดอกชั้นเดียวดอกเดียวนะครับผม เราเอาไปเลี้ยงเพื่อเราจะได้ตอบ แบบนี้ จะมีกิ่งที่เยอะ แล้วก็จะทำทำเป็นงานที่เราจะ เลี้ยงเพื่อจะเสียบงานนั่นเองครับผม คือเราต้องการแผ่นซีแล้วก็ปล่อยให้กิ่งเยอะๆแต่ถ้าไม่ต้องการเราก็ตัดทิ้งเหลือแค่กิ่งเดียวกิ่งนี้ครับผม เดี๋ยวก็โอเคนะหากท่านไหนต้องการจะเอาไปพ่อเอาไปเลี้ยงไปทำ สนุกดีนะครับผมแล้วก็ทักเข้ามาได้นะครับผมที่ไลน์ผมเนาะที่ผม ก็เบอร์ผมนั่นแหละที่ผมโชว์โชว์ไว้เนาะนั่นคือไลน์ผม อันนี้ที่เลี้ยงโตแล้วก็เอามาเสียบอันนี้จะเป็นเสียบมีสองกิ่ง อันนี้ก็ใส่ไปสองกิ่งอันนี้ผมเพิ่งแกะถุงมือของข้าม ก็เริ่มมีตุ่มมีตาอะไรออกมาตรงนี้นะครับผมเราถึงค่อยแกะออกได้ใช่ไหม เราค่อยแกะออก เดี๋ยวผมจะมาเสียบให้ดูด้วยวันนี้ครับผม แต่ว่ากิ่งนี้ไม่ใช่นะอันนี้กิ่งตัวเดิมเขา อันนี้ตอเพิ่งเพิ่งเพิ่งแยกออกมาเอง เพิ่งแตกเองครับผม ตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้จะได้สองสองกิ่ง โอเคนะครับผมอันนี้ไม้ขนาดเล็ก ส่วนวิธีใช้กาวอันนี้นะผมจะใช้ใช้สำหรับตอที่ไม่มีกิ่งให้เสียบเป็นตอที่ ดุนๆอย่างนี้ อันนี้ผมใส่ไปสามกิ่งแต่ว่ากิ่งหนึ่ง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 ไม่ติดครับผมติดแค่สองกิ่งเองอันนี้คือวิธีการที่ใช้กาวนะครับผมวิธีใช้กาวจะใช้วิธีแบบนี้ คือจะเสียบกับตอที่ไม่มีกิ่งเสียบนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมผ่านไปเดี๋ยวจะมาเสียบต้นนี้ต้น อันนี้จะเป็นยักษ์ญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นยักษ์ญี่ปุ่น เดี๋ยวจะมาทำให้ดูก่อนอื่นมานี่โดน ออกจะใช้ต้นนี้มาเสียบกิ่งนี้ครับผมอันนี้ดอกไม่ผ่าน ก็ พัฒนาไปเรื่อยเผื่อเผื่อจะได้ดอกที่ดีกว่านี้ที่สวยกว่านี้ก็ลองลองเสียบกับเอามานั่งกับยักษ์ญี่ปุ่นดูอันนี้ แต่ก่อนผมเสียบกับลูกผสมฮอลแลนด์ยักษ์ญี่ปุ่นอันนี้เสียบไปนานแล้วหลายปีแล้ว ไม่รู้ว่าวันไหนหรอกอันนี้ก็ตัดตัดไปเสียบต้น ต้นใหม่ลองดูบ้างว่า ว่าเราจะได้ตัวใหม่มาไหมคือลองมานั่งกับยักษ์ญี่ปุ่นดู อาจจะได้สีที่ดีกว่านี้แล้วก็ดอกที่ชูกว่านี้อันนี้ดอกชูแค่ดอกเดียวนะ ดอกนี้ดอกนี้ไม่ชูใช่ไหม ไอ้ ก้านดอกยาวไปใช้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูงานที่ช่วยบ้าง คือจะแพงหน่อยนะคือปกติ ราคาส่งไม้ช่วงนี้จะแพงมาก <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะยังค้างค่าส่งมาอยู่เก้าร้อยยี่สิบบาท <laughs> ยังค่าส่งยังค่าค้างยังค้างค่าส่งไม้กับทางบริษัทอยู่เก้าร้อยยี่สิบบาทนะคือนี้ต้องขายให้ได้นะถ้าไม่ได้นี้ไม่ได้นะ ตัวนี้ สวยไหมสวยไม่สวยก็ดูเองนะ อันนี้แต่ว่าดอกแรก จะชอบแตกอันนี้คือดอกแรกแตกก็ไม่เป็นไรจบไปแต่ว่าดอกจบไปจะไม่แตกจะเป็นแบบนี้นะครับผมไม้ โอเคนะสวยนะครับผมสวยนะไม่บอกชื่อหรอก <laughs> เพราะว่าก็สร้างมาจากจักรพรรดินั่นแหละ ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้จริงนะตัวนี้ ผมก็มีหลายต้นอยู่นะผมจำชื่อไม่ได้จริงนะ ตัวนี้ก็ดูสวยนะสวยก็หลายท่านถามมากิ่งเยอะมาก กิ่งเยอะมากไม้ต้นโตนะ สูงสูงนะต้นโตครับผม ผ่านไปต้นที่สอง ต้นที่สามต้นนี้ครับผม ตัวนี้ แม่ยังไม่บานเนาะยังพูดไม่ได้ว่าดอกอะไร จริงๆก็ไม่รู้นะเนี่ยผมเสียบมาได้ดอกแบบนี้มา ก็ไม่รู้นะยังไม่บานนะ ตัวนี้จะเสียบสองกิ่งเอาไว้ครับผม อันนี้กิ่งหนึ่งกิ่งนี้จะเป็นดอกที่สีโซนสีแดงตัวนี้แหละว่าไม่รู้นะอะไรนะ ตัวหนึ่งจะเป็นสุทธิการเสียบตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นสุทธิการเหลืองสุทธิการนะครับผมราคาจะแพงนะอันนี้ไม้ก้อนต้นโตนะครับผมต้นโตไม่ใช่ต้นเล็กนะเนี่ยต้นโต คือเดี๋ยวนี้ค่าส่งจะแพงมาก ทางไปรษณีย์ไปส่งก็ร้อยขึ้นเลยกล่องนึงก็ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบบริษัทก็เหมือนกันแพงหมดเลย ก็เลย คือจริงๆค่าส่งนะสามต้นนี้ค่าส่งก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยร้อยยี่สิบบาทเลยนะจริงๆนะ แต่ผมคิดค่าส่งผมขอค่าส่งด้วย แบบแพงๆเลยเนาะก็แปดสิบบาท แบบส่งด่วนนั่นแหละแปดสิบบาทขอคิดแค่ส่งแบบส่งด่วนแปดสิบบาท ก็ต้นไม้ก็คิดต้นละสองร้อยครับผมต้นโตแล้วนะก็เป็นหกร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหาก คุณพี่คุณลุงหรือว่าคุณพ่อท่านไหนใจดีอยากจะรับสามต้นนี้ไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกสามต้น ตัวนี้ก็จะเสียบสองกิ่ง จะมีต้นสองกิ่งอยู่ต้นหนึ่ง ตัวนี้คือ ที่นั่งแท่นตรงนี้แล้ว แล้วก็ผมจะมาเปลี่ยน อันนี้เป็นกิ่งเดิมครับ ตัวเดิมจะเป็นไม้ที่โซนสีแดงนะ สีแดงก็ดูสวยนะ แต่ว่าบางครั้งก็จำไม่ได้หรอกสีแดงอะไรเสียบไป คือ ตัวนี้จะเป็นสี ตัวนี้สิ <laughs> เป็นไม้เสียบสามสีนี่ ลืมไป อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ผมนั่งตรงนี้กิ่งหนึ่ง ใช่ใช่ผมนั่งตรงนี้กิ่งหนึ่งเออ อันนี้ อันนี้สีหนึ่งนะ ไม้ต้นนี้นั่งกิ่งตัวนี้กิ่งหนึ่งเสียบตรงนี้กิ่งหนึ่ง แล้วก็อันนี้กิ่ง อันนี้ผมเสียบตอนแรกเสียบตรงนี้แล้วเนาะ แล้วผมมาเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้กิ่งหนึ่งนี่ ไหนล่ะมือผมอ่ะเออตรงนี้กิ่งหนึ่ง ก็ได้มาสีนี้แหละ น่าจะสีสีอะไรไม่รู้หรอก น่าจะสวย ตัวเดิมก็กิ่งนี้ อ๋อ นี่ตัวเดิม อันนี้เป็นกิ่งตัวเดิม ตัวเดิมคือการเสียบแล้วนะเสียบไม้สีแล้ว แต่ว่าไม่รู้หรอกตัวไหนคงจำไม่ได้แล้ว คือจะเสียบตรงนี้เลยใช่ไหมรอยที่เสียบ แล้วก็กิ่งนี้จะมาเสียบตรงนี้นี่ นี่ ตรงนี้ ก็ได้ตัวนี้มา คือต้นนี้เป็นสามสี อ่า เป็นแฟนซีสามสีก็แล้วกันต้นนี้ ต้นนั้นสองเป็นสามสี อีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็กิ่งแบบอย่างนี้นะ กิ่งหลักจะได้แค่สองกิ่งเอง อันนี้ผมลองตัดไปครึ่งงานตัวใหม่ ก็ดูสวยนะ ตัวนี้ดูสวยนะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้หรอก ผ่านไป ตัวนี้ก็โอเค ต้นโตนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีที่เข้มมาก อันนี้จะเป็น อะไรล่ะ ลืมแล้ว นี่แหละ ทำไมผมลืมยัง ตัวนี้สมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้ก็คือ เอ้ย อือหือช่างเถอะได้คิดนึกนึกได้ที่จะพูด ก็โอ้ทำไมผมลืม คาร์เนชั่น โอ้ย อันนี้คือคาร์เนชั่นนะครับผม คาร์เนชั่น คือสามต้นนี้ก็จะได้ อันนี้ได้สามสีแล้วเนาะสามสีก็สามสีห้าห้าสี แต่ว่ามาก็ต้นโตนะ คือราคาจะแพงเนาะ ก็ผมอยากได้ค่าส่งบ้าง จริงๆก็ค้างค่าส่งก็อยู่ต้องเก้าร้อยกว่าบาทเนาะ คือหากใจดีนะ หากใจดีกล้าให้ผมถึง ก็คิดตัวละสองร้อยเนาะ ก็ค่าส่งแปดสิบบาท ก็เป็นหกร้อยแปดสิบบาทนั่นแหละ แต่ว่าค่าส่งมันก็ร้อยกว่าบาทแหละ ก็ช่วยผมแปดสิบบาทนอกนั้นผมจะออกเองอีกเนาะ จะแพงมากไหมคุณพี่ ก็อย่าต่อมากเลยเนาะ ต่อได้เนาะนิดนึงอย่าต่อมาก ต่อมากผมเองก็ไม่เหลืออะไรเลย โอ้ยบางท่านต่อต่อเนาะแม่ค่าส่งมันก็เยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูต้นตัวตัวบ้าง ตัวนี้ก็ไม่รู้หรอกดอกเต็มต้นอยู่นี่ <laughs> จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้ดอกไม้ตัวเองผมก็เสียบอย่างเดียวแหละมันก็มีเยอะเยอะจนจำไม่ได้หรอกไม่ใช่ว่าไม้มีเยอะนะก็มีสายพันธุ์ผมมีเป็นร้อยต้นต้นสายพันธุ์ก็เป็นร้อยต้นผมก็ เสียบไปอันนี้เสียบนานแล้วนี่ ไม้ต้นโตนะครับผมเทียบกับผมเห็นไหม ไม่ใช่เล็กนะต้นโตค่าส่งก็โอ้โหร้อยกว่าบาทขึ้นไปตัวนี้จะเป็น ปทุมมา ปทุมมาที่เป็นไม้สีชมพูเดี๋ยวจะให้ดูสีปทุมมาเนาะ อันนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันเนาะ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทนะหาข้างในสนใจคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทสองคู่นั้นจะจะเป็นหกร้อยแปดสิบบาท ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เวลาที่เราสร้างงานต้นเล็กเนาะมาดูไม้ต้นเล็กบ้างจะเป็นแบบนี้นะคือต้นเล็กที่ผมทำก็จะเล็กอย่างนี้แหละที่ผมเสียบวันนี้แหละ ตอนนี้ก็เราจะได้ไม้ขนาดนี้มา ก็เลี้ยงไปนานๆไม้เราก็จะโตเองอันนี้จะเป็นดอกของสวรรค์ต้นเล็กครับผมดอกของสวรรค์ ตอนนี้จะเป็นสุทธิการต้นเล็กเห็นไหมสุทธิการก็เรามานั่งกับต้นเล็กก็ดูสวยนะแต่ไม้เล็กนะเล็กขายไม่ได้ส่งมาได้เล็กไป อันนี้ยิ่งเล็กเท่านิ้วโป้งเองเห็นไหม อันนี้ต้นเล็กที่ทำก็ทำให้ดูว่าไม้ต้นเล็กเราก็สร้างงานได้ไม่ใช่ว่าทำได้แค่ต้นโต อันนั้นก็ได้มังกรเล็กมาอย่างนี้ครับผมอันนี้ก็ได้พวงร้อยเล็กเล็กมาแบบนี้ครับผม อันนี้ก็ได้หงเหินหงเหินตัวนี้ผมเสียบสองกิ่งนะ หงเหินอันนี้กิ่งหนึ่งอันนี้ตัวนี้กิ่งอะไรผมจำไม่ได้หรอก เวลาเสียบผมก็เสียบไปเสียบไป ตัวนี้เห็นไหมต้นเล็กก็ทำไปเขาก็ค่อยโตขึ้นมาเสียบขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะได้ดูไม้สวยกัน ตัวนี้ก็เริ่มจะบานแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม้ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็ไม่รู้จริงๆว่า เวลาขึ้นงานเอาอะไรมาขึ้นแต่ว่าก็ได้ไม้ที่ทีแปลกออกมา จะนานไปแล้ว เดี๋ยวมาทำงานกันครับผมจะนานไปคลิปนี้น่าจะยาวนะเดี๋ยวจะมาเสียบงานเดี๋ยวขอสถานที่วางกล้องแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยว แป๊บแป๊บ ครับผม ร้อนมากๆเลยโอ้โหบ้านผม เหงื่อแตกโชกเลย ถ่ายงานเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปทำกับข้าว เดี๋ยวก็ ท่านไหนจะช่วยสามชุดนี้โอ้ลืมไป เพชรบรรณาคู่ละสี่ร้อยนะครับผม หาท่านไหนสนใจจะส่งทั้งกระถาง แต่ว่าขอยี่สิบบาทได้ไหมค่าส่งแพงจังค่าแพงก็ค่าส่งก็ร้อยยี่สิบบาทแล้วค่าส่ง หากให้หากให้นะคู่ละสี่ร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่งก็ขอบคุณมากๆที่สุดนะครับผมเพชรบรรณาครับผม จะเป็นไม้ฟอร์มประมาณนี้นะครับผมเพชรบรรณาประมาณนี้นะครับผมเพชรบรรณา โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย อืม เดี๋ยวของหมด อร่อยมาก เดี๋ยวเคลียร์ที่ก่อน โอ้ลูกนี้สุดยอดเลยซื้อยี่สิบบาทเองครับผม โอเคมาทำงานกันครับผม อาจจะพูดไม่ค่อยชัดก็ขอโทษด้วยเวลาถ่ายงาน กล้องตัวนี้ไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าอีกกล้องอีกตัวหนึ่งโทรศัพท์อีกอีกเครื่องหนึ่งก็ไม่ได้มาถ่ายเพราะว่าตอนผมใช้เน็ตที่ถูกแล้วก็เน็ตมันช้ามาก ใช้เน็ตร้อยห้าสิบ ช้ามากแล้วก็ ตัวนั้นมันจะยังไงล่ะ หลอกตามาก เวลาเอามาถ่ายถ่ายชวนชมนะ ชวนชมจะทำให้สวยสวยมากดอกชวนชมสวยมากแล้วก็ มันเหมือนกับการหลอกตาก็เลยไม่มาทำงาน มันจะสวยเกินไป ไม้ก็ สีไม้จะขึ้นเกินไป มันจะทำให้หลอกตาก็เลยไม่เอามาถ่าย อันนี้ธรรมชาติมากกล้องตัวนี้ สีไหนก็สีนั้นเลย เป๊ะๆเลย จะพูดได้ไหมเป๊ะไหม ตัวนี้ก็จะส่งไปให้ เอฟ ซี ครับผมอยู่ที่ชุมพรต้นนี้ สวยนะ โอเค อันนี้ถ้าเราไม่ทำงานเป็นซีนะอันนี้เราทิ้งไปกิ่ง ก็เฉือนทิ้งไปเลย วิธีเสียบให้ติดเดี๋ยวไม่เน่า งดน้ำครับผมงดน้ำอย่าให้น้ำให้ตอแห้ง อันนี้คือชมจะเน่าเพราะความชื้นครับผม ต้นพันธุ์เอ้ยกิ่งพันธุ์งดงดไหมถ้าต้องการชัวร์จริงๆงดเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็งดบ้างไม่งดบ้างถ้ามาติดผมก็ซ่อมใหม่เพราะว่าผมมี <laughs> มีงานทำทุกวัน <laughs> ก็วันนี้ไม่รับโทรศัพท์เลยครับผมก็กราบขอโทษด้วยทำไงถึงไม่รับนอนทั้งวันเลยผมเหนื่อยมาหลายวันแล้วเนาะ เหนื่อยต้องมีหลายเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดที่ที่ต้องทำนะครับผมก็เหนื่อยนะ ก็เหนื่อยก็ ก็ต้องนอนทั้งวันเลยวันนี้พักผ่อนพรุ่งนี้ก็ต้องลุยงานเต็มที่ต้องซักเสื้อผ้าต้องทำนู่นทำนี่เสียบไม้ด้วย โอเคขอโทษด้วยนะครับผมที่ที่ไม่รับสายก็ขอโทษก่อนโทษนะครับผมขอโทษจริงนะครับผม อันนี้คืองานกันครับผมตัดทิ้งเลย ปึ๊บ เราก็พยายามเลือกเอาถ้าเหมาะสมนะตำแหน่งเหมาะสมก็ตรงนี้แหละ พอตรงนี้ไม้เราก็โตพอดีอันนี้เฉือนครั้งแรกรอนิดนึง ก็จะเฉือนครั้งที่สองครั้งที่สาม <laughs> เขียนให้ดูเขียนให้ดูว่ามีดโคมมาเราก็รอแป๊บนึง เพราะว่าเราต้องมาตัดกิ่งกิ่งตรงนี้ จะหมุนไปไหม ไม่ต้องหมุนไปเนาะเพราะว่ากิ่งต้นนี้แหละ โอ้ยหัก โอเคครับผมเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุโอ้ย หักเลย <laughs> ทำไม้ล้ม จะไปยกมาเนาะนึกว่า ไม่หนักเท่าไหร่ตัวเขาโตครับผม ไม่เป็นไร หักก็ เอาไว้นั่นแหละ โอเคโอเคทำหักครับผมทำหักก็เฉือนมาครับผมเฉือนกิ่งมา เมื่อกี้ตกใจพูดแรงไปหน่อย ก็ประมาณนี้นะกิ่งเราก็เลือกสักสามตาขึ้นไป เฉือนปึ๊บ ตรงนี้แล้วก็ ปาดหน้าแผล ประมาณนี้ครับผม เมื่อกี้โอ้ยผมทำทำไม้ล้มเนาะ ตกใจเลยโมโหให้ตัวเองแล้วทีนี้ หัก เลยไหมครับผมหักต่ำเนาะ หัก หัก หักยังไงหักปะ โอเคโอเคทำงานดีกว่า ก็แยกเข้าไปตรงมุมตรงนี้ผมมุม อย่างนี้นะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกลงอย่างนี้เลย ปึ๊บลงตรงนี้ กล้องจะอยู่ไกลไหม ทำงานคนเดียวเนาะ ตรงนี้ครับผมตรงนี้ทำไมกล้องเบลอวันนี้ เบลอจัง เดี๋ยวเดี๋ยว ก็จัดรูปอย่างที่มันโอเคอกสมเหมาะสมมาแหละ พอเราได้แล้วแล้วก็หนังยางอยู่ไหนหนังยางตรงนี้โอ้ยเมื่อกี้ไม้หักเลยที่ได้ของเลย เดี๋ยวเก็บไว้ ก็ ประมาณนี้นะ ใช้หนังยาง ก็ให้มันอยู่ตรงกลางนั่นแหละ ดูมันดูไม่เห็นเนาะมันมืดเนาะ โอเคเลื่อนมากเดี๋ยว ก็รัดเลย จบครับผมครับผม แบบนี้เราก็วางไว้ที่ ให้อยู่ในร่มก่อนประมาณสามวันถึงสี่วัน เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก ร้อนมากก็ต้องให้อยู่ร่มประมาณสี่วัน วันที่ห้าให้โดนแดดบ้างให้โดนแดดบ้างก็อย่าอย่าให้โดนแดดจัดนะให้โดนแดดบ้างอาจจะโดนแดดสักวันละ สองชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผม แล้วเราแล้วเขาก็จะเริ่มแตกกระตุกให้เราเข้ามาแกะถุงพลาสติกกัน อันนี้ยกออกก่อนเนาะเมื่อกี้โอ้โห บ้านเลอะเลยตรงนี้โอ้โหไม้หักไม้หัก เนี่ยเขาก็จะมาแบบนี้ อันนี้คืออะไรล่ะ ตรงไหนล่ะ เห็นไหมตรงนี้แหละเขาแทงแทงตรงนี้ไหม เขาแทงกิ่งออกมาเนี่ย ก็แกะได้แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเนาะไม่มีเวลาแกะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม <laughs> โอ้ยทำไม้หักนะ ถ่ายอะไรไม่รู้หรอกยกไปเลย โอ้เมื่อกี้ทำไม้ล้มหัก โอ้เสียดายมากใช่ไหมครับผมเนี่ย หักเลยไหม โอ้โหผมก็นึกว่าผมจะยกเข้ามาใกล้ๆหน่อยมาถ่ายให้ดูเนาะแต่ว่าโอ้โหหักเลยหักตรงตรงนี้เลย โอ้โห ทำไปได้ โอเคก็ดอกดูดูดีนะแต่ก็หักไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอากาวเอากาวมาติด ก็พวกนี้ก็จัดการเสียบให้หมดกิ่งที่เหลือ โอ้ยร้อนมาก ไม่เป็นไรเราต้องอารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดี กินแตงโมต่อดีกว่า กินให้หายเครียดก่อน อืม ครับผมก็หากมีข้อสงสัยตัวไหนก็ทักถามเข้ามาได้ โทรศัพท์ก็ ไม่ได้รับจริงๆวันนี้หลับนอนครับนอนทั้งวันนอนแบบ ร้อนครับผมร้อนมากๆเลยครับผมคุณพี่จะรู้ครับผมร้อนจริงเลยครับผม โอ้แตงโมยังหมดเลย ร้อนมาก <laughs> ที่บ้านร้อนที่สุดเลยครับผมร้อนจริงๆนะครับผมร้อนมากๆก็โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดก็สามชุดหากท่านไหนจะช่วยเหลือทั้งเป็นเพชรบรรณาหรือว่าเมล็ดพันธุ์ก็ทักเข้ามาที่ไลน์ได้นะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปตอบเนาะ <laughs> โอเคร้อนมากขอบคุณและขอจบ เท่านี้เลยครับผมก็ขอบคุณสำหรับข้อความทางวิดีโอหรือว่าจะเป็นทางคลิปตลกหรือจะเป็นคอมเมนต์ทางช่อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอบคุณมากๆที่สุดครับผมทางไลน์ ยังไม่ตอบก็เลยโอ้น้ำลายยืด <laughs> อยากกินแตงโม พอแล้วจบขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดี ครับผม